กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติแก่องค์กร และบริษัทที่ผลิตใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หวังสร้างความตระหนักรู้แก่ผู้บริโภคและสังคมไทยค่ะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับสมาสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย จัดพิธีประกาศเชิดชูเกียรติ ผู้ผลิตและผู้ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Green Packaging เพื่อที่จะสนับสนุนและส่งเสริมการสร้างความตระหนักในเรื่องของภัยคุกคาม จากการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายยาก พัฒนาสังคมฐานความรู้เชิงรุก ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสำหรับการป้องกันและการแก้ไขปัญหาภัยที่กำลังคุกคาม เป็นความเสี่ยงต่อสิ่งแวดล้อม มนุษย์ สัตว์ และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ทั้งนี้มี สี่ องค์กรที่ได้รับการประกาศเชิดชูเกียรติ ในฐานะผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้แก่บริษัทบรรจุภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมจำกัด บริษัทกลุ่มสยามบรรจุภัณฑ์จำกัด และในฐานะผู้ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้แก่บริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด บริษัทเนสเล่ไทยจำกัด นางสาวอัชราวงษ์แสงจันทร์ รองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์กล่าวว่า บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีความสำคัญมากต่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน เมื่อพูดถึงบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราต้องส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาให้ครบวงจร ตั้งแต่การออกแบบกระบวนการผลิต ระบบกระจายผลิตภัณฑ์ จนถึงระบบการจัดการบรรจุภัณฑ์หลังการใช้ ซึ่งหากมีการดำเนินงานอย่างจริงจัง จะช่วยลดการใช้ทรัพยากร ลดการใช้พลังงาน และลดปัญหาสิ่งแวดล้อมลงได้ ด้านนายกสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า สสวทท ได้กำหนดแนวทางการพิจารณาการประกาศเกียรติคุณ แก่องค์กรหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เป็น สาม ประเภท คือประเภทที่ หนึ่ง ผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประเภทที่ สอง ผู้ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และประเภทที่ สาม ผู้ส่งเสริมบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำหรับในปีแรกนี้ สสวทท พิจารณาเลือกสรรเฉพาะ สอง ประเภทแรกก่อน คือประเภทที่ หนึ่ง และประเภทที่ สอง ซึ่งคณะกรรมการได้ดำเนินการสำรวจ รวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นทุติยภูมิก่อนการเยี่ยมชม จนสามารถตัดสินหน่วยงานที่เหมาะสมได้ เพื่อการประกาศเกียรติคุณให้สังคมได้ทราบและชื่นชม ทั้งนี้โครงการดังกล่าวจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการรณรงค์ต่อสู้กับภัยคุกคามที่กำลังมีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ